สวัสดีครับทุกท่านสมาชิกที่จะต้องทำงานกลุ่มตามที่อาจารย์ได้มอบหมายไปในคราวก่อนที่เราได้เจอกันในการประชุมเมื่อวันที่ 13-14 ที่ผ่านมาที่นครชัยศรีนะครับ เนื่องจากว่ามันมีรายละเอียดของงานที่ต้องทำอยู่มากนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ก็จะพยายามรวบรวมรายการ competency ต่างๆมาเพื่อที่จะมอบหมายงานให้กับท่านได้ทดลองฝึกทดลองปฏิบัติดูซึ่งก็จะมีงานบางเรื่องที่เราจะต้องไปเรียนรู้กันเพิ่มเติมในวันที่ 14 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ ก็เลย บอกไว้แล้วว่าจะอัดวิดีโอ เพื่อที่จะบอกว่ารายละเอียดของการทำงานแต่ละอย่างแต่ละอย่างจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ต้องขออภัยว่า ในช่วงที่ผ่านมาเมื่อวัน2วันนี้นะครับก็จะมีการมอบหมายบอกรายละเอียดบอกสิ่งต่างๆที่จะให้ท่านทำเนี่ยในลักษณะที่ทยอยบอกข้อมูลไปนะครับ แต่เพื่อให้มันกระชับขึ้นนะครับเนื่องจากเวลามันก็ล่วงเลยมาพอสมควรประกอบกับว่า งานที่จะมอบหมายอาจารย์ก็อยากให้ท่านได้เรียนรู้ทดลองทำโดยที่มันไม่เป็นภาระกับงานประจำของท่านมากเกินไปนะครับก็เลยตัดงานมอบหมายเหลือแค่4ชิ้นทั้งหมดนะครับ อย่างที่บอกไปครับมันมีรายละเอียดที่ต้องทำเยอะก็เลยคิดว่าจะ อธิบายให้ท่านฟังเป็นวิดีโอเลยดีกว่าแต่ท่านก็จะไม่ต้องเห็นหน้าอาจารย์นะฮะอาจารย์ก็จะใช้วิธีการ capture หน้าจองานที่มอบหมายให้แล้วท่านก็ฟังเสียงดูว่าอาจารย์อธิบายงานที่มอบหมายไว้อย่างไรบ้างนะครับอย่าลืมงานนี้ส่งวันที่ 11 กันยายนนะครับก่อนที่เราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 14 กันยายนและเนื่องจากว่ามันมีปัญหาเรื่อง Google Drive นิดนึงนะครับก็ขออนุญาตแปะข้อมูลลงใน YouTube ท่านก็ไปเปิดดูใน YouTube นะครับอาจารย์จะให้ช่วงเวลาในการเปิดใน YouTube ไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นอาจารย์จะลบทิ้งท่านก็เข้าไปดาวน์โหลดเอาไฟล์จาก YouTube ออกมานะครับแล้วก็หลังจากเวลาที่กำหนดไปปุ๊บอาจารย์ก็จะลบทิ้งนะครับท่านก็จะไม่เห็นวิดีโอนี้อีกต่อไปนะครับหรือจะใช้วิธีการส่งอีเมลให้อีกครั้งหนึ่งขอหลังจากที่แก้ปัญหาเรื่อง Google Drive ได้เดี๋ยวอาจารย์จะอัปโหลดลง Google Drive อีกครั้งหนึ่งท่านสามารถที่จะไปดาวน์โหลดจาก Google Drive ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเริ่มแบบนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับว่า งานที่มอบหมายของเราที่จะให้ท่านฝึกปฏิบัติเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด4งานเอาตอนนี้เลยนะครับมีทั้งหมด4งานงานแรกคือจะให้วิเคราะห์เรื่องที่ต้องการพัฒนาตาม competency นั่นแหละนะครับ แล้วก็งานที่2ก็จะเป็นการวิเคราะห์และออกแบบหลักสูตรฝึกอบรมตาม competency นะครับงานที่3ก็จะเป็นแนวทางการประเมินและติดตามผลคือกำหนดแนวทางในการประเมินและติดตามผลตามหลักสูตรฝึกอบรมที่ออกแบบไว้ในงานที่2นะครับ ส่วนงานที่4จะเป็นงานอิสระที่ไม่เกี่ยวข้องไม่เชื่อมโยงกับงานก่อนหน้าเลยก็จะเป็นการให้ท่านได้จัดทำขั้นตอนการปฏิบัติงานตามแบบที่กำหนดไว้อาจารย์ก็จะมีแบบฟอร์มซึ่งจะเป็นไฟล์ Excel ที่ชื่อว่าแบบบันทึกขั้นตอนการปฏิบัติงานอาจารย์ส่งให้ในไลน์กลุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ละกลุ่ม5กลุ่มเนี่ยจะทำงานที่มอบหมายแตกต่างกัน นะครับโดยที่กลุ่มที่1จะทำเรื่อง CC ทั้งหมดเลยครับ งาน 1 2 3 ก็จะทำ CC ทั้งหมดเลย กลุ่มที่ 2 ก็จะทำ MC ทั้งหมดเลยครับ มีอยู่กี่ตัวก็ทำมันทุกตัวเลยนะครับ ตามรายละเอียดซึ่งจะบอกต่อไป กลุ่มที่3เนี่ยเลือกทำ FC ของหน่วยงานครับ แต่เลือกมาสัก 5 ตัว เลือกมาในจากหน่วยงานเดียวหรือจะคละหน่วยงานก็ไม่ว่าครับ แต่กลุ่มเนี่ยเลือก FC มา 5 ตัว ประเด็นมีนิดนึงนะครับว่าเนื่องจาก FC เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ อันอื่นๆนะครับ คือ FC เนี่ยมันจะมีแค่ชื่อของ FC กับคำจำกัดความของ FC เท่านั้นไม่มีข้อมูลที่แบ่งแยก ตัว proficiency level ออกไปในแต่ละระดับของตัว FC นะครับ ซึ่งอันนั้นน่ะ อาจารย์คิดว่าในคราวถัดไปนะครับ อาจารย์จะสอนวิธีการกำหนดรายละเอียดให้นะครับ เพราะตอนนี้ต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนว่าอาจารย์มีข้อมูลเท่าที่ได้รับมาเท่านี้จริง ๆนะครับ ซึ่งมันคงอาจจะมีหรอกแต่อาจารย์ยังไม่ได้รับข้อมูลหรือยังไม่ได้สามารถเข้าถึงข้อมูลได้นะครับ ก็จะเอาเท่านี้ก่อนดังนั้น แปลว่าไอ้ตัว competency รายการอื่น ไม่ว่าจะเป็น CC MC หรือแม้แต่ DC ซึ่งจะมอบหมายให้กลุ่มที่ 5ทำเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น รายการ competency ที่มีตัวของ ความหมายระดับอะไรต่างๆ ครบเรียบร้อยนะครับ ถัดมาคือกลุ่มที่ 4 ครับ กลุ่มที่ 4 ก็จะต้องทำ functional competency ของหน่วยงานนะครับ อีก 5 รายการ แต่จะต้องไม่ซ้ำกับกลุ่มที่ 3 นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ จะให้ กลุ่มที่ 3 กับกลุ่มที่ 4 เนี่ยตกลงกันนะครับ ว่าตกลงแล้วอ่ะกลุ่มที่ 3 จะเอา competency ของที่เป็น functional competency ของหน่วยงานอะไร แล้วกลุ่มที่ 4 จะเอา functional competency ของหน่วยงานอะไรนะครับ มันจะได้ไม่ซ้ำกัน หรือบางทีอาจารย์จะกำหนดให้เลย กลุ่มอื่นคือกลุ่ม 1 2 5 เนี่ยไม่ต้อง ได้รับการกำหนดจากอาจารย์นะท่านเอาจาก CC จาก MC จาก DC มาโดยตรงเลยนั่นเองนะครับ แปลว่ากลุ่มที่ 3 กับกลุ่มที่ 4 เนี่ยอาจารย์จะแจ้งเข้าไปในกลุ่มของท่านต่างหากเลยนะครับ อันนี้ท่านจะต้องลองฝึกปฏิบัติดูตามโจทย์ที่อาจารย์กำหนดให้นะครับ ส่วน กลุ่มที่ 5 ก็จะทำ Digital Competency หรือว่า DC นั่นเองนะครับ DC ย่อมาจาก Digital Competency CC ย่อมาจากคำว่า Core Competency MC ย่อมาจาก Managerial Competency ส่วน FC ก็คือ Functional Competency นั่นเองนะครับ ทวนให้ฟังสั้นๆครับ ก่อนที่จะไปในสไลด์ต่อๆไป ซึ่งอาจารย์เตรียมไว้สั้นๆครับ ก็คือ งานที่ 1 ท่านจะต้องวิเคราะห์ เรื่องที่ต้องการพัฒนาตามสไลด์ที่อาจารย์เตรียมไว้ให้ แปลว่าท่านใช้ข้อมูลตามสไลด์ของอาจารย์ที่อาจารย์ส่งแนบมาให้ในแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยท่านเอาทำข้อมูลตามนี้เลยครับ ไม่ต้องไปสร้างสไลด์อื่นๆ นอกเหนือจากนี้นะครับ เพราะเดี๋ยวท่านจะต้องมา present หรือมานำเสนอเพื่อมา discuss กันในวันที่ 14 กันยานะครับ เอาละกลุ่มที่ 1ทำ CC นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออกแบบหลักสูตรฝึกอบรม ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดแนวทางติดตามผลกลุ่มที่ 1 ว่าไปหมดเลย แปลว่า เป็นรายการ competency ต่อเนื่องกันเหมือนกับกลุ่มที่ 2 ก็ว่าเรื่อง MC ทั้งหมดเลย เหมือนกลุ่มที่ 5 ว่าเรื่องของ Digital Competency หรือ DC ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ ส่วนกลุ่มที่ 3 กับกลุ่มที่ 4 เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของ Functional Competency ก็เหมือนกันครับ เริ่มตั้งแต่วิเคราะห์เรื่องที่ต้องการพัฒนา ไปวิเคราะห์การออกแบบ ไปวิเคราะห์หรือกำหนดแนวทางในการประเมินและติดตามผลนะครับ ตาม step ที่ อาจารย์กำหนดไว้นะครับ เป็นแบบแผนง่ายๆ เพื่อสร้างการเรียนรู้และการฝึกปฏิบัติของท่านนั่นเองนะครับ อย่าลืมทั้งหมดทำในไฟล์ Presentation เอาละครับ เดี๋ยวมาดูรายการ Competency แต่ละประเภทกันสักนิดหนึ่งนะครับ อาจารย์จะส่งให้ กับแต่ละกลุ่มเองนะครับ เพื่อไม่ให้ท่านใช้เอกสารที่แตกต่างหลากหลายไปกว่าที่อาจารย์มีในมือ เดี๋ยวจะ discuss กันลำบากนั่นเองนะครับ เอาละ Core Competency ก่อนนะ Core Competency เนี่ยหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้เนาะที่อาจารย์จะส่งให้สำหรับกลุ่มที่1นะครับ เวลาที่ท่านทำข้อมูลท่านก็จะทำในแบบที่อาจารย์เดี๋ยวจะบอกต่อไปนะครับ ส่วน Managerial Competency หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะส่งให้นะครับ ท่านจะเห็นว่า มันจะมีรายการ Managerial Competency ในแต่ละรายการเช่นวิสัยทัศน์และกลยุทธ์เนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 4 5 ระดับแล้วแต่แต่ละ competency นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะส่งข้อมูลให้นั่นเองนะครับ เอาละต่อมานะครับ ส่วนของ functional competency เนี่ยอาจารย์จะกำหนดให้ อาจารย์คิดว่าอาจารย์กำหนดให้ดีกว่าว่ากลุ่มที่ 3 จะใช้ functional competency ของฝ่ายอะไรบ้าง เดี๋ยวอาจารย์จะเรียบเรียง ที่เป็นไฟล์ส่งให้กับแต่ละกลุ่มนะครับ ส่วนกลุ่มที่ 4 จะเป็นรายการ functional competency อะไรบ้างภายในวันนี้แหละ เดี๋ยวอาจารย์จะส่งให้นะครับ เพื่อให้ท่านได้ไปมอบหมายกันต่อนะครับ แล้วก็ส่งให้อาจารย์ภายในวันที่ 11 อย่างช้า อาจารย์ขอเป็นวันที่ 13 ไม่เกินบ่าย 4 โมงเย็นนะครับ แต่ functional competency เนี่ย เนื่องจากมันจะมีเฉพาะ ตัวชื่อ competency แล้วก็ความหมายมันท่านจะไม่เห็นว่ามันจะมีส่วนที่เป็นระดับของ competency ตามแต่ละระดับนะครับ ดังนั้นท่านจะเอาแค่ข้อมูลความหมาย หรือคำจำกัดความของ competency มาใช้งานเท่านั้นนะครับ หน้าตาของข้อมูลก็จะเป็นอย่างนี้ ท่านก็เอาแค่คำจำกัดความในช่องตรงกลางเนาะ อย่าลืมนะครับว่า ตอนนี้ทำเท่านี้ก่อนเพราะอาจารย์ไม่มีข้อมูลที่เป็นตัวชี้วัดของ functional competency แต่ละระดับนะครับ อาจารย์ยังไม่มีข้อมูลจริง ๆ และอาจารย์คิดว่า ถ้ามันยังไม่ได้กำหนดนะครับ อาจารย์จะคงจะต้องให้ท่านได้ฝึกกำหนด การเขียนตัวชี้วัด การปฏิบัติในแต่ละระดับของ functional competency เพื่อจะเอาไปวิเคราะห์จัดทำหลักสูตรต่อไป ไอ้ตรงเนี้ย เราจะพยายามเรียนรู้ในเชิงลึกเพื่อให้ท่านไปทำต่อให้ได้นะครับ ซึ่งมันไม่ยากเกินไปนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดี อยากย้ำว่าถ้าท่านมีตัวชี้วัด competency ตามแต่ละระดับนะครับ ท่านส่ง แต่ถ้าท่านไม่ส่งไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมจากนี้นั่นเองนะครับ ส่วน Digital Competency ท่านจะต้องใช้ฟอร์มตัวนี้ครับ เดี๋ยวอาจารย์จะส่งข้อมูลให้นะครับ Digital Competency มีกี่รายการ มีค่าความคาดหวังในแต่ละระดับอย่างไร แต่ละระดับจะต้องไปทำหลักสูตร ไปเขียนเรื่องที่ต้องพัฒนาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไปตามนี้นะฮะ เอาละงานที่ 1 ครับ งานที่ 1 ให้วิเคราะห์เรื่องที่ต้องการพัฒนาตาม competency นะครับ ทุกๆ กลุ่มจะต้องทำงานที่ 1 แต่แต่ละกลุ่มอาจจะได้รับมอบหมายให้ทำตัว competency ที่แตกต่างกันนะครับ เช่น กลุ่มที่1เนี่ยจะทำ CC กลุ่มที่ 2 จะทำ MC กลุ่มที่ 5 จะทำ DC หรือ Digital Competency ส่วนกลุ่มที่ 3 กับกลุ่มที่ 4 ตามที่อาจารย์list ให้ดูก่อนหน้านะครับ ท่านจะต้องทำ FC นั่นเองนะครับ เวลาทำท่านก็ต้องทำอย่างนี้แหละ ก็คือเอาแต่ละระดับของ competency เนี่ยนะครับมาสรุปออกมามาเขียนตัวชี้วัดของแต่ละระดับ แล้วหลังจากนั้นก็ไปกำหนดเรื่องที่ต้องการพัฒนานะครับในช่องด้านขวาเนี่ยนะครับ ในช่องเนี่ยในคอลัมน์ด้านขวาเนี่ยท่านจะต้องมากำหนดเรื่องที่ต้องการพัฒนา ท่านต้องประมวลออกมาให้ได้ ครบทั้ง 5 ระดับสมรรถนะทำลงใต้แบบฟอร์มนี้เลยนะครับ เขียนชื่อสมรรถนะหรือชื่อ competency ลงไป เขียนความหมายมันลงไปนะครับ ท่านก็ปรับช่องช่องกว้างช่องแคบท่านปรับเอาเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เอาตัวชี้วัดที่ปรากฏอยู่ในเอกสารของท่านนั่นแหละมาเขียนในแต่ละระดับ 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไปวิเคราะห์เรื่องที่ต้องการพัฒนานะครับ มันมีกี่ตัว สมมุติมันมี 5 ตัว แต่ละตัวเนี่ยมันมี 3 สไลด์อ่ะ2สไลด์ที่ต้องทำนะครับ ดังนั้นมี 5 ตัว แต่ละตัวมี 2 สไลด์ อาจารย์ต้องเห็นพวกนี้10 สไลด์ของ CC ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ เช่นเดียวกับกลุ่ม MC หรือ DC ถ้าปรากฏว่ามี MC 5 อาจารย์ก็ต้องเห็น 10 สไลด์นะครับ ถ้าปรากฏว่า DC มันมี 6 อาจารย์ก็ต้องเห็น6คูณ2คือ 12 สไลด์นั่นเอง โอเคไหมครับ เอามาต่อกันครับสำหรับกลุ่มที่ 3 และ 4 นะครับ แบบฟอร์มจะแตกต่างออกไปนะฮะ แบบฟอร์มต่างจะแตกต่างออกไปเหตุผลเพราะว่าเราไม่มีตัวชี้วัด competency ในแต่ละระดับ ดังนั้นของกลุ่มที่ 3 และ 4 จะทำแค่ 1 competency 1 หน้าเท่านั้น 1 สไลด์เท่านั้นนะครับ ท่านเขียนความหมายของสมรรถนะไว้ในหน้าคอลัมน์ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วเรื่องที่ต้องการพัฒนาตามสมรรถนะ หรือตามระดับสมรรถนะเนี่ยนะครับ ก็ระบุไว้ในช่องทางด้านขวามือนั่นเองนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปเนาะแปลว่าไอ้ตัวสไลด์ 2 สไลด์นี้อย่าลืมนะครับ ใช้สำหรับ CC MC แล้วก็ DC แต่ถ้าเป็นสไลด์ตัวนี้ใช้สำหรับ FC ของกลุ่มที่ 3 และ 4 เท่านั้น กลุ่มที่ 1 2 และ 5 จะใช้ตัวสไลด์ 2 สไลด์นี้เป็นตัวทำงานที่ 1 โอเคไหมครับอ่ะทวนฟังกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะ ท่านจะได้ไม่หลุดจากที่อาจารย์บอกนะครับ งานที่ 2 ครับ เมื่อกี้ให้ทำเรื่องที่ต้องการพัฒนา งานที่2เนี่ยจะให้ทำการวิเคราะห์และออกแบบหลักสูตรฝึกอบรมตาม competency นะครับ ท่านก็เอาข้อมูลเรื่องที่ต้องการพัฒนาจากขั้นตอนก่อนหน้านี่แหละ จากงานที่ 1 นี่แหละ เอามาทำงานที่ 2 ต่อนะครับ ท่านจะเห็นว่าถ้าเป็น CC ถ้าเป็น MC ถ้าเป็น DC เนี่ย ท่านก็เอา หัวข้อเรื่องที่ต้องการพัฒนาคือข้อมูลที่ทำในงานที่1เนี่ย ของแต่ละระดับเนี่ยมาใส่ ในคอลัมน์ด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนคอลัมน์ด้านขวามือเนี่ยจะให้ท่านเขียนชื่อและหัวข้อหลักสูตรฝึกอบรมโอเคไหมครับ ท่านก็ใส่หัวข้อฝึกอบรมตามที่ท่านคิดไว้เลยนะครับ แต่ละระดับเนี่ยอาจจะกำหนดออกมาเป็นหลายหัวข้อฝึกอบรมก็ได้ แต่ในหัวข้อฝึกอบรมอันหนึ่ง ท่านจะต้องเขียนขอบเขตเนื้อหา คือเขียนหัวข้อฝึกอบรมตามตัวอย่างก่อน แล้วก็เขียนขอบเขตเนื้อหามันออกมา ว่ามีขอบเขตเนื้อหาประมาณไหนนะครับ ขอบเขตเนื้อหาเนี่ยจะต้องไม่หลุดไปกว่าเรื่องที่ต้องการพัฒนาที่เราวิเคราะห์ได้นะครับ แต่จะเติมจะเพิ่มไปจากนั้นก็ไม่มีประเด็นอะไรนะครับ ขอให้มันเชื่อมโยงกันและสอดคล้อง refer กันไปมาได้นั่นเองนะครับ แน่นอนไอ้ตัว CC MC DC เนี่ยนะครับ ใช้แบบฟอร์มตาม 3 สไลด์นี้เลยนะครับ ใช้แบบฟอร์มตาม 3 สไลด์นี้เลย โอเคไหมฮะ เพราะว่า CC MC แล้วก็ DC เนี่ยมันมีระดับสมรรถนะ ที่กำหนดไว้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น functional competency ก็คือสำหรับกลุ่มที่ 3 และ 4 เท่านั้นนะครับ ท่านจะต้องไปใช้หน้านี้ครับ คือเอาเรื่องที่ต้องการพัฒนาจากที่ท่านทำในขั้นตอนในงานที่ 1 คืองานก่อนหน้าเนี่ย มากำหนดหัวข้อหลักสูตรฝึกอบรมไว้ ในช่องทางด้านขวามือนั่นเองนะครับ กลุ่มที่ 3 4 ซึ่งทำ functional competency เนี่ยจะแตกต่างกว่าชาวบ้านเข้าไปสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เอาตามนี้นะฮะ มางานที่ 3 ครับ งานที่ 3 จะเป็นงานที่กำหนดแนวทางการประเมินและติดตามผลของแต่ละ competency นะครับ พูดง่ายๆก็คือ ท่านจะต้องเอาชื่อและหัวข้อหลักสูตรฝึกอบรมที่จำแนกตามแต่ละระดับสมรรถนะเนี่ยนะครับ เอามากำหนดวิธีการในการประเมินและติดตามผล แนวทางในการประเมินและติดตามผลเนี่ยนะครับ จะให้ประเมิน 3 ระดับนะครับ คือประเมินระดับความพึงพอใจหลังเข้าอบรมเรียกว่า reaction ท่านก็ระบุมาว่าจะประเมินยังไง จะประเมินอะไรนะครับ ไม่ใช่ประเมินยังไง จะประเมินอะไรออกมานะครับ ถัดมาในระดับของการเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือเรียกว่า learning เนี่ยนะครับ ท่านจะประเมินอะไรบ้าง เช่น สรุปประเด็นสำคัญจากการเรียนรู้และการนำไปใช้งาน แล้วก็ทดสอบความรู้ก่อนหลังอย่างเงี้ย นี่คือการประเมิน learning นะครับ ถัดมาจะให้ท่านเขียนการประเมินในระดับผลลัพธ์ต่อธุรกิจที่เรียกว่า result เราเรียนรู้เรื่อง Kirkpatrick Model กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ในที่นี้จะให้ระบุระดับการประเมิน 3 ระดับของทุกๆ ระดับ competency ตามตัวอย่างเลยนะครับ ถ้าระดับผลลัพธ์ต่อธุรกิจไม่มีไม่ต้องเขียน ถ้าระดับ ใดมีก็เขียนเรื่องนั้นตามแต่ท่านจะวิเคราะห์นะครับ แน่นอน ถ้าเป็น CC MC DC เนี่ยนะครับแนวทางในการประเมินและติดตามผลเนี่ยนะครับก็จะจำแนกตามระดับ เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น FC เนี่ยแนวทางในการประเมินและติดตามผลเนี่ยก็จะแยกตามข้อมูลที่ท่านทำในงานก่อนหน้า ท่านจะเห็นเลยว่างานที่ 1 งานที่ 2 งานที่3เนี่ยจะเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลยนะครับ เนื่องจากจะอธิบายไปเร็วๆสักนิดหนึ่งนะครับ ท่านก็ทวนฟังให้เข้าใจถูกต้องตรงกันว่างานที่อาจารย์มอบหมายให้เป็นอย่างไรนะครับ มาถึงงานสุดท้ายครับงานที่ 4 งานที่ 4 จะเป็นการทำขั้นตอนการปฏิบัติงานตามแบบที่กำหนดไว้นะครับ เจตนาของอาจารย์คืออาจารย์อยากจะให้ท่านทบทวน ขั้นตอนการปฏิบัติงานโอเคนะครับแต่มันมีรายละเอียดสักเล็กน้อยอยากให้ท่านทบทวนขั้นตอนการปฏิบัติงานงานต่างๆที่ท่านจะต้องทำ มีงานอะไรบ้างครับใน HRD ของเราอะครับมันมีงานอะไรบ้างนะครับท่านต้อง list งานออกมา วิธีดูงานเนี่ยท่านก็ไปดูว่าแล้วเรามี work instruction ไหมหรือเรามี SOP ไหมหรือเรามี quality procedure หรือมี work procedure อะไรต่างๆไหม ท่านไปดูมาให้มันครบถ้วนนะครับจะได้รู้ว่า มันมีงานอะไรบ้างที่จะต้องทำนะครับ และทำลงในแบบฟอร์มที่กำหนดให้โดยใช้สัญลักษณ์ของแบบบันทึกขั้นตอนการทำงานตามที่อาจารย์กำหนดให้เลยนะครับ ตัวของไฟล์เนี่ยอาจารย์ทำเป็นไฟล์ Excel แล้วส่งให้ท่านในกลุ่มแล้วนะครับแต่ละกลุ่มให้หางานมา3งานนะครับท่านจะเห็นเป็นชีตที่อาจารย์กำหนดให้ท่านก็ไปพิมพ์ ขั้นตอนการปฏิบัติงานตามชีตต่างๆเหล่านี้แต่ที่สำคัญคืออาจารย์จะให้ท่านระบุเวลาด้วย แล้วก็ระบุว่างานมันเริ่มจากใครไปใครผ่านขั้นตอนให้ท่านฝึกการเขียน workflow นะครับแต่เขียนยังไม่ถูกยังไม่ชัวร์ไม่เป็นไรนะครับลองเขียนดูก่อนนะครับแล้วเราจะไปได้เรียนรู้กัน ท่านจะเห็นว่าในคอลัมน์ตรงกลางเนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องของเวลาที่ใช้ปฏิบัติงานนะครับอาจารย์จะให้ท่านระบุเวลาออกเป็น2ชุดครับ ชุดแรกคือเวลาของเจ้าหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติกับชุดที่2คือเวลาของผู้บังคับบัญชาที่ต้องปฏิบัติท่านลองไปดูรายละเอียดในเอกสารก็แล้วกันนะครับจะแตกต่างจากตัวอย่างนิดนึงนะครับเพราะตัวอย่างเนี่ยมันจะมีตารางมีเวลาของหลายช่องนะครับซึ่งก็ให้ดูว่าอันนี้อยากให้ท่านลองดูท่านก็เขียนขั้นตอนการปฏิบัติต่างๆออกมานะครับในแบบฟอร์มที่เป็นไฟล์ Excel ตามที่อาจารย์กำหนดซึ่งอาจารย์ได้ส่งให้เรียบร้อยไปแล้วนะครับโอเคนะ ถ้ามีข้อสงสัยใดๆในการที่จะจัดทำงานแต่ละงานที่อาจารย์มอบหมายให้สรุปแล้วในแต่ละกลุ่มเนี่ยจะมี4งานนะครับโดยยึดตาม competency แต่ละแบบตามที่อาจารย์มอบหมายให้ไปเลยนะครับเน้นว่าถ้าสงสัยเรื่องใดนะครับท่านก็ไลน์มาถามในกลุ่มนะครับสมาชิกบางท่านบางกลุ่มก็ถามมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะเกิดความสงสัยนะครับ เดี๋ยวต่อไปอาจารย์จะไปแบ่งงานให้ว่า สำหรับกลุ่ม3เนี่ยจะให้ทำ FC หรือ Functional Competency ของฝ่ายอะไรและกลุ่ม 4 จะให้ตรงฝ่ายอะไรบ้างและจะส่งข้อมูลเป็นไฟล์ PDF ให้เช่นเดียวกันครับ CC เดี๋ยวอาจารย์จะส่งให้ของกลุ่ม1นะครับ MC อาจารย์จะส่งให้กลุ่ม 2 ส่วน DC อาจารย์จะส่งให้กลุ่มที่ 5 เพื่อให้ท่านสามารถทำได้ถูกต้องครับ อ่ะอย่าลืมนะครับว่าอาจารย์จะอัปโหลดแล้วก็แชร์ ไฟล์วิดีโอเนี่ยใน YouTube สักประเดี๋ยวหนึ่งเท่านั้นเองครับพอท่านดาวน์โหลดเสร็จออกมาเรียบร้อยปุ๊บอาจารย์จะลบทิ้งนะครับเนื่องจากไม่ต้องการที่จะให้มันเกิดการเผยแพร่อะไรไปมากมายแต่ที่แน่ๆครับอาจารย์ไม่ได้ระบุว่าตกลงแล้วเนี่ยวิดีโอนี้เป็นอะไรเป็นว่ารู้กันว่าท่านทำงานตามที่อาจารย์มอบหมายและจะพยายามเอาข้อมูลลง Google Drive ให้ได้นะครับขอบคุณครับสงสัยตรงไหนไลน์มาถามกันในกลุ่มได้ครับสวัสดีครับ